เฮ้ยน้อง โทรศัพท์สวยว่ะขอได้ป่ะ
ผมขอร้องนะครับพี่ผมไม่อยากมีเรื่องครับ
เนี่ย จะให้ดีๆหรือจะให้ใช้กำลัง
เฮ้ย
โอ้โห
Cut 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 cut
จะให้ดีๆหรือจะให้ใช้กำลัง โอ้โห
เนี่ยเนี่ย น้าเห็นนะ
ครับ
เวลาต่อยอ่ะ ต่อยให้มันเต็มแรงต่อยมันเต็มที่นะมันจะได้ผ่านเร็วๆ
เออผู้กำกับครับน้องเขาเจมส์จินะครับหน้าตาเขาหล่ออย่างนี้ถ้าเกิดเผลอไปโดนแล้วหน้าเป็นอย่างนี้ แล้วใครจะรับผิดชอบอะครับ
โอ้เนี่ยเต๋อครับไม่เป็นไรครับต่อยเต็มที่เลยเต็มเหนียวเลยโดนหน้าก็ได้ครับเดี๋ยวผมหลบเอง
นะนะนะน้าไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่น
จะให้ดีๆหรือจะใช้กำลัง
เฮ้ยพี่
โอ้โห
Cut
ไม่ให้เหรอเอ้ย
Cut
อืมอืมโอ้ย
Cut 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 น้าเต๋อรวบรวมสมาธิหน่อยครับผมขอเบรกกองสิบนาทีนะ ทีมงานเอาน้ำเย็นให้น้าเต๋อหน่อยเว้ย
น้าเต๋อ โอ้อย่าคิดมากนะครับแต่ก็ได้แล้วนะ
เจมส์น้าเต๋อต้องขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนเสียเวลา น้าเต๋อเหมือนตัวถ่วงอะ
ก็เพิ่งบอกไปอย่าคิดมาก นะครับน้าเต๋อ สู้ๆนะ น้าเต๋อ เออ น้าเต๋อครับ มีคนอยากคุยด้วย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลนี่น้าแอ๊ดพูดนะ
แอด ครับ
น้าแอ๊ดสมบัติ เมทะนีไง
อ๋อน้าแอ๊ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นเจมส์เขาบอกว่าเต๋อเล่นบทแอคชั่นไม่ได้เหรอ
น้าแอ๊ดครับชีวิตจริงผมไม่ได้เป็นอย่างนี้อะครับพอมีเรื่องทีไรผมวิ่งหนีก่อนเพื่อนทุกทีเลยอะ
คืองี้นะเต๋อนะในชีวิตจริงเนี่ยเต๋ออาจจะไม่ชอบใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา
ครับ
แต่ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่เต๋อถูกไหม
น้าแอ๊ดครับแต่ผมก็กลัวอยู่ดีอ่ะผมกลัวมันจะพลาดไปโดนน้องเขาอะครับ
เอางี้มือถือเจมส์เปิด FaceTime ได้ใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ
ครับ FaceTime
นี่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 ครับ
นี่
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับนายครับโอเค
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้เจมส์กับเต๋อสวัสดีครับนี่
นี่นี่ เดี๋ยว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  บีมาพอดีเหมาะเลยเนี่ย จะชวนเป็นคู่ซ้อมหน่อย
ฮะ
ซ้อมหลักหลักฉากละครฉากแอคชั่น
ตกใจหมดนึกว่ากลับมาชกมวยมันผมอีก
ไม่ใช่ฉากแอคชั่น
อ๋อซ้อมฉากแอคชั่น
อ่าแอคชั่นแอคชั่น
ไหนไหนได้ได้สบาย
ได้ไหมได้ไหมได้ได้นะได้
ผมสบายนี่ผมนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก
แน่แน่นอน
ฉากบู๊สบายมากแล้วก็เป็นพระเอกมาแล้วนายขนมต้มเห็นไหมปั๊บปั๊บปั๊บนี่
นี่
เป็นพระเอกมาก่อนเจมส์อีก
น่า
ไอ้จริงไม่ได้โม้
ไม่ได้ว่าอะไร
ได้มือดีแล้ว
อ่าอยู่นี่อ่าอยู่นี่
อย่างนี้นะ
ใกล้
ก็อันนี้ก็พี่พี่ก็ต้องต่อยน้าน้าต้องต่อยพร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อย ต่อยขวาหลบซ้ายนะ
ต่อยขวาหลบซ้าย
หลบซ้าย
โอเคไหม
หลบซ้ายนะนะ
ครับผม
ถ้าพี่ต่อยต่อยซ้ายหลบขวา
หลบ โอเคไหม
อย่างนี้
นุ้ย
พลั่วพลั่วนะ
ชัดไหมชัดเจนไหม
ได้ได้ค่ะได้
โอเคได้ได้
เอานะโอเค
เอายังเอายัง
เอาจริงนะระวัง
ผมว่าผมว่าต่อยซ้ายก่อนดีกว่าเปลี่ยนซ้าย
ซ้ายก่อนซ้ายโอเค โอเคนะระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยซ้ายชัดเจนนะ
เปลี่ยนซ้ายก่อนค่ะ
ซ้ายนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกอ่ะ
ผมว่าผมไม่ได้รับไม่ไม่ทัน
เอาขวาก่อน
เอาขวานะเอาขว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 า
เอาขวานะขวา
นะนะโอเคพร้อม พร้อมยกพร้อม เอางี้เอาแน่ๆเลยนะเดี๋ยว ต่อยหน้าเลยดีกว่านะ หน้ารับเก่ง เออรับแอครับแอคชั่นจะเก่งเป็นนักมวย
ต่อยนี่นะ
เออตรงนี้ดีกว่า
แล้วหน้าหลบนี่นะ
หลบสิอ่ะ
ไหวเหรอ
เนี่ยนั่นดีกว่า เอาอย่างครับหลบหลบโอเคนะโอเค เอาหลบนะต่อยมาขวา
เอาจริงนะคะ
ลบ
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าเราเล่นอย่างเต็มที่ มันก็ไม่มีอะไรมากจริงไหมครับ
เฮ้ย อืม
ไอ้ฮัทเป็นไงบ้างครับ
สองคนพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับบทนิดเดียว
ครับ
ซ้อมมาแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โห
ของเจมส์ดีละเจมส์เหมือนเดิมของน้าเต๋อนี่น้าเต๋อต้องคิดไว้ตลอดว่าเราโกรธมากที่เขาไม่ยอมให้โทรศัพท์นะครับห้าสี่สามสอง action ปั๊บไม่ต้องไม่ต้องต่อย
ไม่ ไม่ต้องต่อย
เอามือเอาลงเลยเอาเปลี่ยนเป็นควักมีดออกมาเอาไม่ต่อยเลยครับไม่ต้องต่อยเลยเสียเวลาเนาะจะได้เสร็จเร็วๆป่ะอ่ะพร้อมถ่ายมาไม่ต้องต่อยนะครับ
ไม่ต้องต่อยเดี๋ยว
ไม่ต้องต่อยเลยมา
ไปซ้อมมาแล้วนะ
อยากรู้เรื่องอะไรครับบูเรื่องไงแหมตัวเองเป็นพระเอกหนังบูในตอนยุคนั้นนะ
หนังบู๊เลยครับ
หนังบูเลยเพราะว่า เป็นการบูเป็นบูที่ไม่กลัวเจ็บไอ้ตอนต่อยเนี่ยคุณเอ้ยบางทีมันพลาดเหมือนกัน
ต่อยมวยเป็นไงครับ
ต่อยต่อยที่บางครั้งก็ พลาดต่อยคางเนี่ย
ต่างคนต่างเข้าใจ
ไอ้ไอ้ฟันเนี่ยฟันล่างทะลุอยู่ที่ปัก
ต่างกับคนทั่วไป ตอบความจริงข้างใน เข้ากันดีกับที่หัวใจบอกไว้ ฉันไม่เคยเจอใครไม่ขวาไม่ซ้ายไม่สมบูรณ์ไปไม่มองแค่ร้ายหรือเอาแต่ใจ